สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับอิงออยนะคะในรายการอิงข่าวเล่าเรื่องค่ะแล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของนักโทษชายทักษิณหลายๆคนค่ะมักจะพูดกันบอกว่าการเมืองตอนนี้ นั้น จะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องเกรงใจชั้นสิบสี่แล้วชั้นสิบสี่ใครอยู่อะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณออยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะคุณหมอคะ เขาบอกกันบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยมักจะมีอะไรก็แล้วแต่มักจะต้องไปขึ้นตรงกับชั้นสิบสี่นับตั้งแต่วันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้นกลับมาที่เมืองไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมรวมถึงพูดกันถึงขนาดที่ว่า ทุกวันนี้นายกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอะค่ะ
ข้อมูลที่ผมได้รับสอดคล้องกันนะ
ค่ะ
<laughs> คือการเป็นว่าคนชั้นสิบสี่เขาต้องการจะโชว์ศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
ที่ผมกล้าพูดแบบนี้เราดูวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
วันที่เขามามาประเทศไทย ด้วยสามัญสำนึกของความเป็นนักโทษหนีคดีอาญาเนี่ย ถ้าเขามาแบบคนธรรมดามาเงียบๆผมว่าคนไทยยังพอให้อภัยได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันที่เขามาเขาโชว์พาว
ค่ะ
โชว์ภาพซะใหญ่โตแล้วก็มีการถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็ออกมาทักทาย เอฟ ซี มีการคือคือมันดูแล้ว เขาทำเหมือนกับเขาเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก
ค่ะ
คนไทยจึงมีความรู้สึกรับไม่ได้ต่อพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับว่าเขาไม่มีสำนึกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อโยงบอกว่าวันนี้การเมืองมาถูกเชื่อมโยงที่ชั้นที่สิบสี่ ยิ่งบอกนายกรัฐมนตรีอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูง และข้อมูลเท่าที่ผมฟังหลายๆกระแสข่าวก็
ค่ะ
ก็สอดคล้องกันนะว่าคุณเศรษฐาก็อยู่ในภาวะที่ที่กระอักกระอ่วนใจเหมือนกัน ครับ
ค่ะ ตัวของคุณหมอวรงค์เองเนี่ยเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับในเรื่องของนักโทษชายทักษิณด้วยความที่คุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์อยู่แล้วใช่ไหมคะภาพก่อนหน้านี้ก็เห็นบอกว่ามีการเผยแพร่ภาพของนักโทษชายทักษิณออกมาด้วยใช่ไหมคะ
คือภาพที่คือเราต้องยอมรับว่าภาพของเขาพยายามปิดปิดเงียบ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
ค่ะ
มีมีชั้นมีชื่อเสียงขนาดนี้เนี่ยเขาก็ต้อง present ตัวเอง
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆช่วงที่เขาอาศัยอยู่ดูไบและมาผ่าตัดไส้เลื่อนที่สิงคโปร์ มันก็จะมีภาพออกมาโชว์ว่าแข็งแรง
ค่ะ
ก่อนที่กลับมาเมืองไทยก็มีภาพซ้อมมวยชกมวยว่ายน้ำว่าตัวเองแข็งแรง
ค่ะ
งั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าผมป่วยหนักในค่ำคืนวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเลยเนี่ยทั้งโรคหัวใจโรคความดันโรคปอดอะไรแล้วแต่จะเป็นโรคสี่โรคของเขาอ่ะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยๆอ่ะมันควรจะมีภาพอะไรมาบ้างให้คนได้เห็นและควรจะมีการแถลงของคณะแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้ราชทัณฑ์มานั่งแถลงและราชทัณฑ์แถลงก็ผมใช้คำว่า แถลงแบบมั่วๆและวันดีคืนดีก็มีภาพเข็น
ค่ะ
ออกมา นอกอาคารแล้วมีภาพอยู่มุมเดียวเหมือนกับจงใจที่จะเผยแพร่ว่าว่ายังเป็นคนไข้หนักอยู่ และจะต้องอาศัยของอำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อรายงานต่อปลัดกระทรวงเพราะเกินหกสิบวัน
ค่ะ
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเล่นละครตบตาประชาชนน่ะจนประชาชนผมว่าคือคนไทยนะให้อภัย แต่ถ้าคุณเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบประชาชนใช้อภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นมากเกินไป
ค่ะ
คนไทยก็เอื่อมระอานะฮะอืม
ค่ะ เพราะว่าคุณหมอเอง คือจากโรคอะค่ะที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยด้วยความที่คุณหมอเองก็เป็นทั้งคุณหมอแล้วก็เป็นทั้งนักการเมืองด้วยอะค่ะคุณหมอ ออยขอสอบถามคุณหมอค่ะว่า โรคขนาดนี้ มันจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนานขนาดนี้เชียวหรือแล้วก็ ในการอยู่โรงพยาบาลนานขนาดนี้ค่ะต้อง เจ็บป่วยขนาดไหนอะคะคุณหมอ
คือผมว่าถ้าเป็นคนทั่วไปโวยวายไปแล้วป่านนี้รักษาฉันไม่หายสักที
ค่ะ อืม
<laughs> นึกภาพไหมฮะ
ค่ะ
คือคือเราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่เขาแถลงออกมาหลังจากที่มีภาพ
ค่ะ
ถ้าจะไม่ผิดประมาณที่สิบสามตุลาคมนะ
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่ายี่สิบสองสิงหายี่สิบสองกันยายนยี่สิบสองตุลามันเกินหกสิบวัน
ค่ะ
เขาก็จะใส่สิทธิ์ อยู่โรงพยาบาลต่อ
อืม
แล้วแน่นอนอ่ะเขาอ้างว่าเขาเจ็บป่วยหนัก แล้วก็ให้ลูกสาวมาเป็นคนแถลงว่าอะไรต้องเจาะไหล่สี่รู
ค่ะ ค่ะ
เจาะอะไร นึกภาพไหมฮะแล้วมีคำแถลงของ ของกรมราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคำแถลงของคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผ่าตัดออร์โธปิดิก และต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู ของศัลยกรรมประสาท
ค่ะ
เพราะว่ามันมันดูย้อนแย้งไปหมด คนเป็นหมอที่มีความรู้เขาก็หัวเราะเยาะว่าคุณแถลงอะไร
อืม
ผ่าตัดออร์โธปิดิกทางการแพทย์ไม่มีใครเข้าแถลงแบบนี้
ค่ะ
แล้วปล่อยให้ลูกสาวมาพูดบอกว่าเจาะสี่รูที่หัวไหล่อะไรเจาะรูอะไร ทำไมคณะแพทย์ไม่แถลง
ค่ะ
มันจึงดูแล้วมันไม่มีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
มันเป็นการตอกย้ำว่าคุณกำลังใช้อภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นเหนือคนไทยคนอื่นเหนือกฎหมายไทย เหนือรัฐธรรมนูญไทยที่กำหนดไว้ว่าคนไทยต้องเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ค่ะ
นี่ทำตัวเป็นบุคคลที่เหนือรัฐธรรมนูญอืม
ค่ะ รวมถึงการที่นักโทษชายทักษิณนั้นไปนอนที่ชั้นสิบสี่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่สมควรด้วยใช่ไหมคะ
คือเรื่องนี้ต้องขยายผลนิดหนึ่งมันจะมีระเบียบของราชทัณฑ์
อืม ค่ะ
คือมันเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์เขียนไว้ชัดเจนว่า นักโทษที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลด้วยหลักการต้องรักษาเช้าไปเย็นกลับ
ค่ะ
การที่จะต้องรักษาที่ต้องนอนโรงพยาบาลต้องมีความเห็นแพทย์นะ
ค่ะ
ผมยังไม่มั่นใจว่ามีความเห็นแพทย์หรือไม่ของนักโทษชายทักษิณคนนี้
ค่ะ
และอีกข้อนึงเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องรักษาห้องทั่วไปห้ามอยู่ห้องพิเศษ
ค่ะ
วันนี้คุณคุณไปอยู่ห้อง วี วี ไอ พี คุณก็ขัดต่อระเบียบของราชทัณฑ์ ที่ระเบียบราชทัณฑ์ยึดถือปฏิบัติมาหลายสิบปีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อย่างนี้ถ้าเกิดเรื่องนี้แล้วมีการเอาผิดกันจริงๆ อันนี้นี่ก็ถือได้ว่าผิดทั้งกระบวนตั้งแต่ในเรื่องของทั้งราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจด้วยหรือไม่คะคุณหมอ
คือเราคงต้องไปดูในรายละเอียด
ค่ะ
ผมสันนิษฐานว่าไม่มีความเห็นของคณะแพทย์
อ่า
เพราะแพทย์ด้วยทั่วไปแล้วเขาคงมีสามัญสำนึกอะไรของเขาอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไม่แปลกใจที่แพทย์ไม่แถลง
ค่ะ
เพราะถ้าแพทย์แถลงมันจะผูกมัดแพทย์นอกจากเรื่อง
อืม
กฎหมายและเรื่องจริยธรรม ก็จะผูกมัด งั้น
อืม
ถามว่ามันจะผิดระดับไหนบ้างมันต้องดูในรายละเอียดว่าใครเป็นผู้มีส่วนร่วมในการแต่งละคร
อ
แต่ที่แน่ๆตั้งแต่ผบ.เรือนจำกลางคลองเปรม
ืม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนเหล่านี้ร่วมมือกัน
ค่ะ
แต่ของโรงพยาบาลตำรวจต้องต้องไปดูในรายละเอียดว่าแพทย์เขาลงความเห็นอะไรบ้างเพราะเขาไม่มีคำแถลงของแพทย์ออกมาเลยแต่แพทย์ก็คงพยายามตีกรรเชียงหนีอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นในมิติของในเรื่องของการรักษาของคุณของนักโทษชายทักษิณ ทีนี้ว่ามาดูในเรื่องของมิติทางด้านการเมือง มองว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลพอสมควรเลยกับรัฐบาลนี้
ผมผมแถมนิดนึงนะก่อนที่จะขยับมาคุยเรื่องการเมือง
ค่ะ
การตรวจสอบว่านชคนนี้เจ็บป่วยหนักจริงหรือไม่ง่ายมาก
ค่ะ
ด้วยหลักทางการแพทย์ในโรงพยาบาลคนไข้ทุกคนเขาจะมีชาร์ต
ค่ะ
คนไข้ทุกคนจะมีชาร์ตแบบประวัติของผู้ป่วยในการรักษา
ค่ะ
และจะมีการบันทึกของพยาบาลบันทึกของแพทย์บันทึกแผนการรักษาบันทึกการผ่าตัดมันจะเป็นบันทึกไว้หมด
ค่ะ
ยิ่งคุณอ้างว่าเป็นคนไข้หนักถึงขนาดโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้เนี่ยการบันทึกนี่มันต้องบันทึกไว้ละเอียดมาก
ค่ะ
แค่ไปขอดูแบบฟอร์มเนี่ยผมเคยไปยื่นเรื่องต่อปปช
ค่ะ
ให้มาตรวจสอบเรื่องนี้แนะนำมาให้แค่ดูชาร์ต
ค่ะ
ชาร์ตพวกนี้มันจะรู้เลยว่าเป็นคนไข้ป่วยหนักจริงหรือไม่
อืม
ถ้าหน่วยงานรัฐเอาจริงเอาจังในการตรวจสอบ
ค่ะ
ครับผม
แต่ดู
แล้วเรากลับมาเรื่องการเมืองเลยครับอืม
ค่ะ แต่แต่ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้ค่ะ พอเรามีจะพอมีคนที่จะขอดูประวัติเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาของนักโทษชายทักษิณดูเหมือนกับว่าเรื่องมันก็จะเงียบไปนะ
มันถึงเป็นนัยยะที่ไม่ตรงไปตรงมา
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เราก็เคยไปยื่นทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและไปยื่นต่อปปช
ค่ะ ค่ะ
ว่าสะท้อนว่ากำลังปล่อยปละละเลยให้มีการใช้อำนาจไม่ชอบเกิดขึ้น ร่วมกันทุจริตต่อหน้าที่เกิดขึ้น ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันได้องค์กรอิสระเราทำไมช้า
ค่ะ
ประเทศที่มีปัญหาครับ
เพราะว่าเรื่องนี้นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะคุณหมอวรงค์เป็นคนยื่นนะคะ คือหลายๆคนก็พยายามยื่นแต่หรือแม้กระทั่งไปประท้วงหน้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างก็คือเงียบ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือจะเป็นทางฝั่งทางคุณอุ๊งอิ๊งทางญาติหรือแม้กระทั่งทางราชทัณฑ์ที่เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เอง
ซึ่งมันไม่จริงไง สิ่งที่คุณพูดเนี่ยราชทัณฑ์บอกผ่าตัดออร์โธปิดิก คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเจาะสี่รูเจาะอะไรอ่ะคุณก็เอารายงานแพทย์ออกมาสิ
ค่ะ อืม
ภาษาแพทย์ก็มีนะคำว่า operative note คือเวลาเข้าห้องผ่าตัดทุกรายมันจะถูกบันทึกโดยศัลยแพทย์และก็วิสัญญีแพทย์หมด
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับอาการของคนไข้คุณก็ชี้แจงถ้ามันเป็นจริงแต่ผมเชื่อว่าเขาเล่นละคร
ค่ะ อืม
เขาจะไม่กล้าแถลง
แค่เฉ
อืม
แค่เฉพาะเรื่องนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นการเหลื่อมล้ำระหว่างการรักษาของทางผู้ป่วยที่เป็นนักโทษด้วยกันเองแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
มันทั้งเหลื่อมล้ำทั้งผิดกฎหมายที่สำคัญที่สุดคือพรรคการเมืองที่เรียกร้องเรียกร้องความเท่าเทียมทำไมไปมุดอยู่ในรูที่ไหนผมต้องเรียกร้องไปยังพรรคก้าวไกลเนี่ยพวกคุณเรียกร้องมาตลอดว่าต้องเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันทำไมพวกคุณไม่ออกมาเรียกร้องสิ่งเหล่านี้เพราะว่าพวกคุณมีพื้นที่ในสภาเยอะ
ค่ะ อืม
มันเท่ากับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลฝ่ายค้านก็ไม่ยอมทำหน้าที่สสก็ไม่ยอมทำหน้าที่ปล่อยให้ภาคประชาชนมาทำหน้าที่อย่างเงี้ยวันดีคืนดีมันจะไม่มีสสเอาเพราะคนเริ่มไม่เชื่อมั่นต่อระบบรัฐสภา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้ว่าพอเรากลับมาดูย้อนกลับมาในเรื่องของมิติทางด้านการเมือง การที่พรรคฝ่ายค้านเองก็พูดเรื่องนี้แต่ว่าพูดเรื่องนี้น้อยไม่ค่อยมีเสียงกระเพื่อมเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เป็นเพราะว่าคุณเป็นเพราะว่านักโทษทักษิณเองเนี่ยมีอิทธิพลทั้งทางด้านฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งฝ่ายค้านด้วยหรือไม่คะ
ผมอาจจะเชื่อมโยงภาพที่คุณธนาธร
ค่ะ
ไปฮ่องกงข่าวนะผมเอาตามข่าว
ค่ะ
มันอาจจะมีดีลอะไรบางอย่างก็ได้
อืม
แต่การที่ทำแบบนี้นะมันทำให้ความเชื่อมั่นต่อทั้งพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านในสายตาประชาชนมันลดน้อยลงคือความจริงเราเนี่ยขอให้ทำตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
ผมว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจนะ
ค่ะ
ผมอ้อมาลีเอื้ออาทรแต่ขอให้ตรงไปตรงมาแต่วันนี้การที่คุณทำแบบไม่ตรงไปตรงมาฝ่ายค้านก็ไม่ตรงไปตรงมามันจึงทำให้วันนี้คนก็ด่าทั้งฝ่ายละฝ่ายค้านด่าทั้งฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
อืม
หลายคนบอกว่าหลังจากที่นักโทษทักษิณกลับมาตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะกลับมาเนี่ยอยากให้กลับมารับโทษนะ แต่พอกลับมาแล้วมันกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น รวมถึงจะทำให้ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนั้นเสื่อมถอยลงไปอีกอะ
ผมผมเห็นด้วยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เพียงแค่วันเดียวของวันที่ยี่สิบสองในค่ำวันนั้นค่ำคืนวันนั้นแล้ว
ค่ะ
ทำให้มันกลับตาลปัตรอ่ะมันเป็นการทำลายทุกอย่างทำลายทั้งกระบวนการยุติธรรมทำลายราชทัณฑ์
ค่ะ
ทำลายศักดิ์ศรีของโรงพยาบาลตำรวจและทำลายความเชื่อถือต่อการเมืองทำลายพรรคเพื่อไทย มันโยงมาถึงก้าวไกลโดยที่คุณไม่ไม่ไม่ทำแต่สิ่งเหล่านี้เลย
ค่ะ
แล้วผมผมต้องเตือนเลยนะว่าคุณอย่าคิดว่าคุณมีอำนาจแล้วคุณจะทำอะไรได้ทุกอย่าง
ค่ะ
การที่คุณมีอำนาจและคุณทำอะไรท้าทายความรู้สึกประชาชนวันหนึ่งประชาชนทนไม่ไหว
ค่ะ
ผมว่ามันมันอันตรายต่อความรู้สึกของประชาชนเพราะว่าวันนี้ประชาชนเขาอึดอัดมากกับการที่คุณทำตัวเหนือกฎหมายเหนือประชาชนทุกอย่างครับ
ค่ะ ตอนนี้คือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยในตอนนี้คือเรียกได้ว่าแทบจะ ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันไม่มีความว่ายุติธรรมแล้ว ตรงเนี้ยถ้าเกิดจะมากอบกู้เนี่ยจะกอบกู้ยังไงคะคุณหมอ
คือมันก็ตรงไปตรงมานะ ทำอะไรมันโปร่งใสสิเรื่องของนักโทษคนนี้คุณอย่าปล่อยให้นักโทษหนึ่งคนน่ะใช้อภิสิทธิ์เหนือจนทำลายทุกอย่าง ผมว่ามันอายนะ
ค่ะ
คืออย่าว่าคนต่างชาติเขาก็รู้ว่าเมืองไทยอย่างนี้ซื้อได้หมด
ค่ะ
คือเท่ากับว่าคุณปล่อยให้นักโทษคนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นนักโทษที่ขนาด หนีไปแล้วแล้วกลับมาแล้วรอวันให้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
แล้วใช้อำนาจเหนือเหนือทุกอย่าง มันมันหมดความน่าเชื่อถือแล้ววันหนึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะย้อนกลับไปหาพวกคุณเอง
อันนี้ขออนุญาตถามแรงนิดนึงนะคะ เป็นเพราะว่าเขามีอำนาจเงิน อำนาจคน แล้วก็อำนาจเก่า ทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะเข้าไปแตะด้วยหรือเปล่าคะ
คือคือต้องยอมรับว่าโอเคเขามีอำนาจเงินอำนาจคนอำนาจเก่าแต่ต้องยอมรับว่าเขามีอำนาจทางการเมืองเลย
ค่ะ ค่ะ
สังเกตไหมว่าเขาจะมาวันที่เขามั่นใจว่าคนของพรรคเขาเป็นรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็แต่การที่คุณเอาอำนาจที่ได้จากประชาชนมาใช้เพื่อตัวคุณเองอันตราย
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศมันล้มลุกคลุกคลานคำว่าความเลวร้ายของนักการเมือง
ค่ะ
ที่เอาอำนาจที่ประชาชนมอบให้มาดูแลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
แต่คุณไปดูแลเพื่อประโยชน์แค่คุณคนเดียวอันนี้คืออันตรายครับ
ถ้าเกิดยัง ถ้าเกิดรัฐบาลเศรษฐา ตอนนี้เศรษฐาเนี่ยเราก็อย่างที่เราเรารู้กันว่าก็ เป็นของทางพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยอย่างก็อย่างที่รู้กันอยู่ดีว่าก็เป็นพรรค ของทางตระกูลชินวัตร แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ทางเศรษฐาไม่ทำอะไรณวันนี้ไม่รู้จักคำว่าแยกแยะ ทุกอย่างคือล่มเลย
ผมเชื่อเนี่ยวันวันหนึ่งล่มนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าลึกๆแล้วคุณทักษิณวันหนึ่งก็อยากจะให้คุณเศรษฐาล่มเหมือนกัน เพื่อจะได้เอาดันลูกสาวขึ้นมาเพราะวันนี้ลูกสาวมาเป็นหัวหน้าพรรคและยังเป็นแคนดิเดตนายก
ค่ะ
แต่คนไทยก็ไม่ง่ายที่คุณคิดนะ
ค่ะ
คนไทยก็ไม่ได้โง่นะแล้ววันนี้สังเกตดูข้อมูลจาก จากสื่อต่างๆว่าเขาพยายามครอบงำสื่อเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคโซเชียล
ค่ะ
คือคนไทยวิ่งไปหาโซเชียลกันมากขึ้น
ค่ะ
มันต้องเตือนไปยังยังทั้ง เครือข่ายบริวารของนชทั้งหลาย
ค่ะ
รวมทั้งรัฐบาลด้วยที่คุณทำแบบนี้ คุณอย่าท้าทายคนไทยมากเกินไปนะ
ค่ะ
วันหนึ่งเขาอาจจะไม่ยอมคุณ จริงๆ
สังเกตจากที่กระแสที่มีการตีกลับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง และวันที่ทางเพื่อไทยนั้นได้จัดตั้งรัฐบาลและคนก็ขุดคลิปต่างๆ เอามาเปรียบเทียบกันด้วยหรือไม่คะ อันนี้คือคือเสียงของคนไทยที่ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านแล้ว
คือคือเราเราเราดูในโซเชียลเราจะเห็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด่าและเอาคลิปเก่ากับคลิปใหม่ที่คุณพูดมาตัดต่อให้เห็น
ค่ะ ค่ะ
งั้นนชนะจะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสื่อมลง
อืม
ผมยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะครอบงำสื่อใหญ่ได้ขนาดไหนแต่โซเชียลคุณครอบงำไม่ได้ และสุดท้ายแล้วมันจะเป็นที่ระบายให้ประชาชนได้เอาสิ่งต่างๆที่ไม่
แสดงว่า
happy ออกมาประจาน
อืม ดูเหมือนกับว่า
คือคุณยิ่งกดนะฮะขอย้ำนะคุณยิ่งกดเท่าไหร่แรงต้าน
ค่ะ
action เท่ากับ reaction
ค่ะ
ยิ่งกดประชาชนมากเท่าไหร่แรงต้านจากประชาชนจะมากเท่านั้น
อืม ดูเหมือนกับว่าเขามองเกมผิดหรือเปล่าคะ
คนมันเหลิงอ่ะ <laughs> เคยใช้อำนาจจนเคยชิน
ค่ะ
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
วันหนึ่งประวัติศาสตร์ จริงๆประวัติศาสตร์เขามีให้ได้เรียนรู้ได้ศึกษา
ค่ะ
คุณจะทำให้ประวัติมันซ้ำซ้ำรอยเลย
อืม
วันหนึ่งประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็ได้
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคุณเศรษฐาทำตรงไปตรงมา ทำตรงไปตรงมานะคะ อันนี้ก็อาจจะได้รับเสียงชื่นชมก็คือว่าทำกรณีของนักโทษทักษิณให้เป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็อาจจะได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนหรือไม่อะคะ เพราะว่าดู
ใช่ผมผมเชื่อ
ค่ะ
ผมเสริมเลยฮะ คือคนไทยชอบคนตรงไปตรงมา
ค่ะ
ผิดก็คือบอกว่าผมผิดผมผมพลาดไปคนไทยให้อภัยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นของคุณทักษิณเนี่ยการที่ปล่อยให้มันอึมครึมอย่างนี้แล้วไม่พูดถึงไม่แถลงแล้วปล่อยล่องลอยไปอย่างเงี้ยคนที่ซวยอีกคนนึงก็กลายเป็นคุณเศรษฐาด้วย
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยด้วย
ค่ะ
งั้นมีอะไรให้มันตรงไปตรงมา
อืม
งั้นการที่คุณทำปล่อยอย่างนี้แล้วคุณไม่พูดถึงคุณล่องลอยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะพังทั้งหมด
อืม
พังทั้งรัฐบาลด้วย เราจะบอกคุณคุณทักษิณว่าคุณอย่าคิดว่าคุณแน่นะ
อืม
จริงๆความรู้สึกของประชาชนมันอึดอัดมันอึดอัดที่มีความรู้สึกว่าคุณกำลังใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่น นะที่ตอนสมัยที่คุณไม่มีอำนาจคุณอ้างว่าคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยคุณเรียกร้องประชาธิปไตย คุณด่าทุกอย่างแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณด่าวันนี้คุณทำหมดแม้แต่สมัยก่อนคุณนั่งด่าพลเอกประยุทธ์ว่าแจกเงินแจกเงินเป็นพวกคนโง่ทำวันนี้ คุณก็โง่ยิ่งกว่าคนโง่ในอดีตที่คุณด่า เพราะคุณทำทุกอย่างในสิ่งที่คุณด่าคนอื่นและคุณอ้างว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตยวันนี้คุณกำลังใช้อภิสิทธิ์เหนือความเป็นประชาธิปไตยซะอีก
ค่ะ ค่ะ นโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทย จะเป็นตัวที่เป็นจุดจบของคุณเศรษฐาเลยหรือเปล่าคะ เพราะดูเหมือนกับว่าเขาวางคุณอุ๊งอิ๊งไว้แล้ว
ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นคือมันเป็นจุดพลาดมันเป็นการจุดเริ่มต้นที่ผิดพลาดของพรรคเพื่อไทยที่คิดว่าคนไทย
ค่ะ
ไม่รู้
ค่ะ
เราคิดในเชิงแบบธุรกิจแบบเอกชนที่ออกเป็น digital coin ได้แต่รัฐบาลประเทศมันทำไม่ได้
ค่ะ
มันจะมันจะเป็นจะต้องมีเงิน แล้วที่สำคัญคือพรรคเพื่อไทยคงคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะถูกประจานว่าตัวเองโกหกหลอกลวงประชาชน ตัวเองเคยบอกว่าตัวเองจะไม่กู้แต่ถึงวันหนึ่งแล้วต้องมากู้
ค่ะ
งั้นเมื่อถึงวันนี้แล้วเนี่ย ด้วยหลักการนะถ้าคุณอยากจะทำจริงๆคุณคุณควรจะกู้เป็นพระราชกำหนด เพราะการกู้เป็นพระราชกำหนดเงินจะมาทันทีและคุณทำได้ทันทีแต่คุณก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกู้
ค่ะ
แต่คุณก็ใช้วิธีการเลี่ยงไปออกเป็นพระราชบัญญัติซึ่งมันมีด่านต่างๆเยอะมาก ตั้งแต่ด่านกฤษฎีกาและคณะกรรมการชุดใหญ่
ค่ะ
ด่านคณะรัฐมนตรี ด่านสส ด่านสวด่านศาลรัฐธรรมนูญ รวมทั้งด่านองค์กรอิสระเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจเงินแผ่นดินปปช งั้นด่านมันเยอะและผมเชื่อว่าการออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก แต่อย่างว่าการเมืองเขาอาจจะวางหมากไว้หลายชั้น
ค่ะ
ถ้าเศรษฐาไม่รอดเขาอาจจะหวังเอาลูกสาวขึ้นมาแทนก็ได้ นี่นี่คือสิ่งที่ที่เรามองผมเชื่อว่าณวันนี้ โครงการแจกเงินไปไม่ได้ นี่ยังไม่นับรวมถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะเอาแง่ข้อกฎหมายนะถ้ามองแง่ประโยชน์แต่ผมว่ามันเป็นเงินประหลาด
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเงินประหลาดคือ
ค่ะ
คุณพยายามบ่งบอกว่าเงินหนึ่งบาทดิจิตอลมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทจริงๆที่ในกระเป๋าของประชาชน แต่
ค่ะ
สิทธิอำนาจในการซื้อมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ชาวบ้านไปแจกค่าแก๊สค่าน้ำมันไม่ได้ ไปจ่ายค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ไม่ได้ไปซื้อแอลกอฮอล์ซื้อบุหรี่ไม่ได้จ่ายค่าเทอมให้ลูกหลานไม่ได้
ค่ะ
ไปจ่ายใช้หนี้ไม่ได้มันไม่ใช่วิถีของชาวบ้านมันที่มันมันไม่ใช่เงิน
ค่ะ
มันที่มันเป็นเงินที่เป็นเงินประหลาดเนี่ย
ค่ะ
แล้วยิ่งชาวบ้านที่คุณบอกว่าร้านค้ารายย่อยเขาลงโครงการได้ แต่ขึ้นเงินไม่ได้ขายของได้แต่ขึ้นเงินไม่ได้เหตุผล เนื่องจากว่ารายย่อยเขาไม่ได้อยู่ในฐานระบบภาษี
ค่ะ
เขาขึ้นเงินไม่ได้สุดท้ายแล้วได้แต่ขายแต่ขึ้นเงินไม่ได้หรือบางร้านแม้อยู่ในฐานระบบภาษีแต่สายป่านร้านเหล่านี้ไม่มีทางที่เก็บเงินได้หกเดือนเก็บ เก็บเป็นดิจิตอลได้หกเดือนแล้วไปขึ้นเงินอ่ะสุดท้ายมันจะไปอยู่ของรายใหญ่หมด และประชาชนทั่วไปเขาต้องการเงินสดก็กลายเป็นเครือข่ายของผู้มีอำนาจที่ไปตั้งโต๊ะรับแลกเงินสดให้ชาวบ้านอาจจะเหรียญหนึ่งจากหนึ่งหมื่นเหลือห้าพันห้าเหลือหกพัน
ค่ะ ค่ะ
มันมันจึงไม่ใช่ประโยชน์ของประเทศมันเป็นแผนหาเงินแผนหาผลประโยชน์ของพวกเขา
ค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วคุณ ผลสุดท้ายแล้วในการที่ เราจะได้นายกอาจจะไม่ใช่เศรษฐา เศรษฐาอาจจะอยู่ไม่ครบสี่ปีใช่ไหมคะ
เพราะว่าดีไม่ดีปีหน้าก็ไปแล้วนะ
หมอว่า
คือเงินดิจิตอลมันจะหักมันจะเป็นตัวกลับมาฆ่ารัฐบาลเพื่อไทย
ค่ะ
เพราะว่าฐานคิดของคุณมันผิดมาแต่ต้นเวลาวันนี้คุณดิ้นซ้ายก็ไปไม่ได้
อืม
คุณดิ้นขวาก็ไปไม่ได้ เพราะว่าคุณ บนบรรทัดฐานของคุณคุณไม่คิดว่าคุณจะต้องกู้เงิน
ค่ะ
แต่สุดท้ายคุณไปไม่ได้เพราะคุณจะต้องกู้เงิน
ค่ะ
เมื่อคุณต้องกู้เงินไม่ว่าคุณจะออกเป็นพระราชกำหนด หรือเป็นพระราชบัญญัติสุดท้ายมันต้องสะดุดเมื่อมันสะดุดรัฐบาลก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะเข้าทางชั้นสิบสี่ก็ได้
ค่ะ
เพราะชั้นสิบสี่คงอยากให้ลูกสาวมาเป็นนายกก็ได้ใครไปรู้
ค่ะ
อืม
เพราะว่ากระแสข่าวหลายกระแสออกมา มาก เราถ้าเกิดเราสังเกตตั้งแต่ตอนที่มีการหาเสียงคุณเศรษฐาจะออกมาหาเสียงน้อยมาก ผิดกับทางคุณอุ๊งอิ๊งดูเหมือนกับว่าเขาวางตัวเอาไว้แล้ว แต่แค่ วางไว้แล้วว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาก็แค่เอาตัวสำรองไปวิ่งก่อนแล้ว ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดค่อยนำตัวจริงเข้าไปใส่
คือถ้าเราดูประวัติของนักโทษคนนี้เขาเขาไม่ไม่ไว้ใจคนอื่นนะ
ค่ะ
เขาจะไว้ใจลูกหลานตระกูลเท่านั้นนะ
ค่ะ
ยุคหนึ่งเอาท่านสมัครขึ้นมาก็เพียงแค่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตอนหลังก็ต้องเอาน้องเขยเอาน้องสาว
ค่ะ
และวันนี้ระหว่างผู้ชายคนหนึ่งใครก็ไม่รู้
ค่ะ
อาจจะมีความใกล้ชิดกับ กับเครือญาติของตัวเองกับลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
คนแบบนี้ก็ต้องเอาแต่ลูกสาวเลย
ค่ะ
งั้นผมว่าการเดินเกมเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยแม้รัฐบาลเพื่อไทยจะเพลี่ยงพล้ำแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะเข้าทาง
ค่ะ
ของคนที่อยู่ชั้นสิบสี่ก็ได้
ค่ะ
อืม
ดูเหมือนกับว่าคนที่ชั้นสิบสี่นี่คือวางไว้หลายชั้นเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับหาทางให้ปลอดภัยที่สุดที่ว่าลูกสาวจะได้ขึ้นมาอย่างสง่า แต่การเล่นการเมืองครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายเลยนะคะหมอวรงค์
ไม่ง่ายนะ
สำหรับพรรคเพื่อไทย
ประเทศไม่ใช่บริษัท
ค่ะ
คุณจะคิดว่าคุณทำบริษัทแล้วคุณร่ำรวยเนี่ยคนรวยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเก่งเสมอไปนะ
ค่ะ
คนโกงก็รวยได้ คนทำสัมปทานผูกขาดก็รวยได้
ค่ะ ค่ะ
คนตกติดกับคนอื่นก็รวยได้คนรวยไม่ใช่คนเก่ง
ค่ะ
และจะคิดว่าคนที่คนคนหนึ่งอายุสามสิบกว่ารวยเพราะพ่อรวยด้วยแล้วพ่อก็เคยโกงแล้วเคยข้อสอบรั่วด้วยผมท้าเลยไม่ง่ายหรอกในการที่คุณจะมาดูแลประเทศนี้
ค่ะ
จริงๆอาจจะหนักกว่าน้าหรืออาของคุณก็ได้
อืม
อืม
แต่ดูเหมือนกับว่าเขามั่นใจมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วงตอนหาเสียงหรือแม้กระทั่งช่วงตอนที่เขาเป็นรัฐบาลเขาพยายามที่จะเอาผลงานเก่าๆออกมาชูตลอดเลย
ผมบอกแม้แต่คุณเศรษฐาเองอ่ะ
ค่ะ
คือเวลาหาเสียงก็ทุกคนก็มั่นใจ
ค่ะ
เวลาเข้ามาเจอปัญหาดูสิวันนี้แต่ละคนพูดอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง <laughs> แม้แต่เครือข่ายรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องดูแต่ละคนออกทีวีให้สัมภาษณ์สิเสียงไม่ดังฟังไม่ชัด
ค่ะ
อ่า
อันนี้อาจจะเป็นจุดจบการเมืองครั้งสุดท้ายของทางพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรด้วยหรือไม่คะ
คือผมรู้นะว่าเขาผิดพลาดแล้วเขารู้ตัวว่าตัวเองผิดพลาดเพลี่ยงพล้ำเขากำลังแก้เกมณขณะนี้ผมยังยังสันนิษฐานนะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะอยากให้โครงการเนี่ยคว่ำในสภาหรืออาจจะถูกศาลรัฐธรรมนูญยกเลิกหรืออาจจะถูกคณะกรรมการผู้ตรวจการผู้ตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ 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 ค่ะ
ยกเลิกและเขาจะได้หาแพะรับบาปว่าเนี่ยเขาต้องการช่วยประชาชนแต่พวกนี้กลั่นแกล้งไม่ให้มันผ่านแล้วจะพุ่งเป้าไปว่าถูกกลั่นแกล้งไม่ให้โครงการนี้ผ่านเลยแจกเงินดิจิทัลประชาชนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวเองเนี่ยเคยโกหกประชาชนไว้ว่าแต่จะไม่กู้แต่ตอนนี้กำลังจะหาแพะตัวใหม่เพื่อมาเบี่ยงเบนประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนไอ้นี่ผมผมมองอย่างนั้นนะฮะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งแพะตัวนั้นดูไปแล้วมันก็มองใครเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากท่านนายกคนปัจจุบันเลยค่ะ
ก็สุดท้ายพวกคุณต้องรับผิดชอบอ่ะ
อืม
ถ้าคุณหาเสียงมาแบบนี้คุณทำแบบนี้แล้วสุดท้ายคุณทำไม่ได้พรรคเพื่อไทยต้องรับผิดชอบดีไม่ดีอาจจะต้องโยงมาถึงกกตด้วยนะ <laughs>
อืม แล้วอย่างนี้คนที่นิ่งที่สุดอย่างบิ๊กป้อมอย่างนี้นี่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นม้ามืดมากอบกู้วิกฤตไหมคะ เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาจริงๆ
ผมว่า บิ๊กป้อมนอนอยู่บ้านดีแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ควรจะกลับมาแล้วท่านท่านพักผ่อนดีกว่า
ค่ะ
ท่านไม่ควรมาวุ่นวายการเมืองแล้วผมแนะนำให้ท่านพักผ่อนครับ
อืม ทีนี้ว่าเรายังมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะที่ว่าคือดูเหมือนกับว่าทุกๆอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของรัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆเองเนี่ยก็ขึ้นตรงกับทางชั้นสิบสี่จะมีจะมีครม.เศรษฐาสองเศรษฐาสามไหมคะตรงนี้
ผมเชื่อยังไงคุณเศรษฐาก็ไปลำบากนะ
อืม
เราดูเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอลที่ขณะนี้เนี่ยก็เดินลำบาก
ค่ะ
หลังจากวันแถลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้ก็มีแต่ข้อครหาแล้วไปอ้างถึงแบงก์ชาติในทางที่ไม่ถูกต้อง ไปอ้างถึงกฤษฎีกาในความในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งมาเสนอพรบก็ยิ่งยิ่งขยับกันยาก
ค่ะ
ผมผมเชื่อว่าอาจจะถึงทางตันเป็นไปได้นะอาจจะถึงทางตัน
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ หมอวรงค์ ทั้งในเรื่องของการเมือง ทั้งในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่ามันเสื่อม เพราะว่านักโทษชายทักษิณที่กลับมาแล้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือ เอาง่ายๆว่ามันเหมือนมันพังไปหมดแล้ว คุณหมออยากจะบอกอะไรกับบุคคลที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
ก็บอกแล้วว่าวันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่า กระบวนการประชาธิปไตยของประเทศที่มันสะดุดที่มันล่มเป็นระยะระยะไม่ต้องไปโทษคนอื่น
ค่ะ
มันอยู่ที่พวกคุณทำอ่ะพวกคุณมีอำนาจต่อเนื่องมาอยู่เรื่อยๆและคุณไม่ทำให้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยจริงๆคุณตั้งสติให้ดีสิทำเพื่อประโยชน์ประชาชนทำแบบตรงไปตรงมาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหาแต่วันนี้เป็นการพิสูจน์ว่าคุณใช้อำนาจไม่ชอบคุณใช้อภิสิทธิ์มันถึงพังนี่คือสิ่งที่เป็นการเตือนพวกคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ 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 สำหรับวันนี้นะคะออยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอวรงค์นะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของนักโทษชายทักษิณมาตรการที่มันเกินไปหรือเปล่า เพราะว่านักโทษคนหนึ่งที่เข้ามา แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่ามันเหมือนกับว่าทำให้มาตรฐานในหลายๆอย่างนั้นมันแปรเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นแบบมากแต่ก็คือภาพที่ทุกคนออก ภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็สะท้อนในหลายๆอย่างนะคะ
ครับสวัสดีนะครับผมครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ